สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องจริงที่นำมาเล่า เพื่อตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์อาทิตย์ เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า ค่าของใจสบาย เมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก สถานีวิทยุทหารอากาศ ศูนย์หนึ่ง บางซื่อ ซึ่งออกอากาศโดยคุณอาคมทันนิเทศ ในรายการเก็บตก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ วันนั้นถึงเวลามีข่าวพิเศษก่อนรายการเก็บตก มีข้อความเริ่มเรื่องว่า มีท่านผู้หนึ่งได้นำเช็คไปเบิกเงินจากธนาคาร เป็นจำนวน ห้าหมื่น บาท ทางธนาคารใส่ถุงมาให้ แต่เมื่อนำกลับมานับดูก็ปรากฏว่า เงินเกินมา หนึ่งหมื่น บาท ครั้งแรกก็ตื่นเต้น แต่เมื่อคิดว่าคงเป็นความผิดพลาดของพนักงานจ่ายเงินทางธนาคาร ทำให้นึกถึงเหตุการณ์ที่จะต้องเกิดขึ้นภายหลัง เมื่อทางธนาคารตรวจสอบคิดบัญชี เงินขาดไป หนึ่งหมื่น บาท พนักงานผู้นั้นจะต้องรับผิดชอบการจ่ายเงินครั้งนี้เป็นธรรมดา จะต้องชดใช้เงินที่ขาดบัญชีจำนวนนี้ คิดแล้วก็ไม่สบายใจ เกิดเป็นห่วงพนักงานจ่ายเงิน การที่ท่านผู้นั้นเกิดมีความสงสารพนักงานจ่ายเงิน ก็เพราะมีหลักศีลธรรมและมนุษยธรรมอยู่ในใจ จึงได้เห็นอกเห็นใจพนักงานที่รับผิดชอบผู้นั้น หากเป็นคนเห็นแก่ได้ เกิดจิตโลภ ทำชั่วเพียงครั้งแรกเป็นครั้งสำคัญในชีวิต ที่อาจทำลายความดีทางจิตใจให้หมดสิ้นลง การทำความชั่วครั้งต่อไป ก็ชินไปเป็นของธรรมดา ท่านผู้นั้นจึงคิดตัดสินใจเด็ดขาด จะนำเงินส่วนที่เกินไปคืนทางธนาคาร แม้จะมีบางท่านว่าไม่จำเป็นต้องนำไปคืน เพราะไม่ใช่ความผิดของเรา แต่ท่านผู้นั้นไม่อยากทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน จึงรีบนำเงินจำนวนนี้ไปคืนให้ธนาคาร ก่อนจะเกิดความวุ่นวาย ในเมื่อตรวจพบเงินขาดบัญชี และนึกถึงอกเขาอกเราของผู้รับผิดชอบ แม้เงินจำนวนนี้จะนับว่ามาก พอใช้ไปนานก็ดี แต่ก็ทำให้ความรู้สึกเกิดขึ้นทางจิตใจว่า เงินจำนวนนี้ไม่บริสุทธิ์ ไม่ใช่ของเรา หากเรานำมาใช้จ่าย ไม่ช้าเงินจำนวนนี้ก็จะหมด แต่ความรู้สึกทางใจไม่หมด คงจะเกาะเตือนใจเราอยู่ตลอดไปว่าเราทำผิด ใช้เงินที่ได้มาอย่างไม่เป็นธรรม โดยทำให้ฝ่ายหนึ่งต้องรับเคราะห์กรรม ต้องชดใช้เงินจำนวนนี้ หากเป็นผู้มีฐานะดีก็ไม่ลำบากนัก หากพนักงานจ่ายเงินผู้นั้นเป็นพนักงานผู้น้อย เงินเดือนต่ำเพียงเลี้ยงครอบครัวและพ่อแม่แล้ว ยากที่จะหาเงินมาชดใช้ได้ ก็ต้องกู้หนี้ยืมสิน อย่างกรุณาก็คงถูกหักเงินเดือนประจำเดือนจนกว่าจะหมด แล้วภายในครอบครัวก็พลอยได้รับความลำบากเดือดร้อนไปอีกนาน เท่ากับสร้างบาปให้กับครอบครัวอย่างน่าสงสาร เป็นการเบียดเบียนผู้น้อยให้ได้รับความทุกข์ ท่านผู้นั้นเมื่อคิดได้เช่นนั้น ก็รีบนำเงินที่ทางธนาคารจ่ายเกินไปคืนให้พนักงานจ่ายเงินทันที ทางธนาคารยังไม่ทันรู้ว่าเงินขาดบัญชีก็ไม่ทันตื่นเต้น หากได้ตรวจสอบบัญชีเงินหายอยู่ในความรับผิดชอบของใครแล้ว ผู้รับผิดชอบจะต้องใช้หนี้เงินจำนวนนี้ แล้วเมื่อนั้นจะเห็นคุณค่าน้ำใจของผู้ประกอบกรรมดี แต่ท่านผู้นั้นก็ไม่ต้องการสิ่งอะไรตอบแทนค่าน้ำใจ ท่านได้รับสิ่งตอบแทนที่ล้ำค่ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด สิ่งนั้นก็คือทำให้ใจสบาย เพราะจิตบริสุทธิ์ที่ความโลภไม่สามารถจะเข้ามาสิงอยู่ในใจ ทำลายความดี เพราะท่านผู้นี้ชนะใจตัวเอง มนุษย์ในยุคนี้ชั่วเพราะเงิน ทำลายชื่อเสียงเพราะเงิน แต่ความสามัคคีหักหลังเพราะเงิน ที่สุดทำลายชีวิต แย่งชิงปล้นฆ่าเพราะเงิน ฉะนั้น เงินจึงให้ทั้งคุณและโทษ จงเป็นผู้รู้จักใช้เงิน อย่าให้เงินใช้เรา จงอย่าเป็นทาสเพราะเงิน คุณอาคมทันนิเทศได้ออกอากาศบอกว่า ท่านผู้นั้นได้ไปที่สถานีศูนย์หนึ่งภาคพิเศษบอกว่า การที่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเกิดขึ้นจากใจนั้น ก็ด้วยได้ฟังวิทยุศูนย์หนึ่งภาคพิเศษในรายการเก็บตก และได้อ่านหนังสือในชุดกฎแห่งกรรม ข้าพเจ้าได้รับการบอกเล่าจากผู้ที่ฟังออกอากาศแล้ว ก็บอกให้ทราบว่า ข้าพเจ้าขออนุโมทนาในการที่ท่านผู้นั้นปฏิบัติให้ความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ด้วยหลักศีลธรรมเช่นนี้หาได้ยาก หลังจากนั้นมาหลายเดือน คุณประวัติโชติกำจร ขอให้พวกเราไปกินอาหารเที่ยงที่บ้าน เพราะจะมีการเลี้ยงพระสวดมนต์ ต่อมาก็มีเพื่อนที่ชอบพอกันมาก ทำบุญวันเกิด ได้มาขอร้องให้ไปกินข้าวเที่ยงที่บ้านทางฝั่งธนบุรี แต่บังเอิญเป็นวันและเวลาเดียวกัน ข้าพเจ้าจึงได้ขอตัว เพราะได้รับปากคุณประวัติไว้ก่อนแล้ว เมื่อถึงเวลานั้น ข้าพเจ้ากับเพื่อนๆ ได้ไปถึงบ้านคุณประวัติก่อนเที่ยง เราได้กินอาหารเที่ยงที่สวนในบ้าน คุณประวัติกับเพื่อนๆ สนทนากันอย่างสนุกสนาน วันนั้นมีหลายท่านได้แนะนำตัวว่า เป็นผู้ชอบอ่านในชุดกฎแห่งกรรม ข้าพเจ้าก็รู้สึกขอบคุณท่านเหล่านั้น ที่ได้สนใจในหนังสือชุดนี้ ข้าพเจ้าได้พบกับแม่ชีผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นพี่สาวของคุณประวัติ ได้เล่าเรื่องซึ่งเกิดขึ้นที่อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา ถึงเรื่องเกี่ยวกับดับอารมณ์โกรธ จิตสงบได้ ทำให้เกิดความสบายใจ แม่ชีได้เล่าว่า เป็นผู้รู้จักชอบพอกับคุณละไม สุภาพสตรีเจ้าของเรื่อง ซึ่งได้เกิดขึ้นที่อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา แม่ชีเล่าว่า ท่านผู้เป็นเจ้าของเรื่องนี้ ทำการค้าเครื่องจักรยนต์อยู่ที่อำเภอตะกั่วป่า ใช้นามว่า มิตรพดุง วันหนึ่ง คนเฝ้าสวนได้เดินทางมาที่อำเภอตะกั่วป่า พอพบคุณละไมได้แสดงท่าทางตื่นกลัวกระหืดกระหอบ บอกว่าขณะนี้สวนเงาะได้ถูกไฟไหม้ เผาหมดไปแล้วไม่มีเหลือ เงาะที่ถูกไฟเผาเป็นพันธุ์มีชื่อว่าเงาะโรงเรียน มีเนื้อที่มากมาย สุภาพสตรีเจ้าของสวนเงาะที่มีนามว่าคุณละไมได้ยินเช่นนั้นแทบจะเป็นลม แล้วก็เกิดอารมณ์โกรธขึ้นมาทันทีจนเนื้อตัวสั่น นึกแค้นแสนเสียดายต้นเงาะที่กำลังให้ผลมากมายที่ถูกทำลายไปเช่นนี้ จะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด จะไม่ยอมปล่อยให้คนเผาเดินลอยนวลผ่านไปเป็นอันขาด คุณละไมเจ้าของสวนได้ขึ้นรถจี๊ปไปเห็นสวนเงาะถูกเผา ซึ่งอยู่ห่างไกลอำเภอประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร เมื่อไปถึงสวนมองเห็นต้นเงาะยืนตายไหม้ดำเป็นถ่าน บางแห่งก็ไหม้เป็นเถ้าถ่านลงไปกองบนพื้นดิน จนมองดูเตียนโล่ง เจ้าของสวนมองเห็นแล้วลมแทบจับเพราะเสียดาย ทั้งเงาะกำลังออกผลและมีราคากว่าเงาะพันธุ์อื่น ถามคนเฝ้าสวนก็ได้ความว่า คนเผามันรับจ้างเผาหญ้าสวนข้างๆ ที่ยังเป็นป่าก็มี แต่บังเอิญโชคร้าย ลมพัดแรงมาติดเอาสวนเงาะจนวอดวายไปหมด คุณละไมโกรธมาก จะเอาคนเผาให้ติดตารางให้ได้ และถามคนเฝ้าสวนว่าบ้านมันอยู่ที่ไหน เมื่อคนเฝ้าสวนพาไปถึงบ้านคนเผา ก็ได้พบแต่หญิงชราคนเดียว ได้ทราบว่าเป็นแม่ของคนเผาสวน จึงพูดถามเสียงดังด้วยความโกรธว่า ลูกชายของแกอยู่ที่ไหน ทำไมจึงไปเผาสวนเขาเสียหายหมดเช่นนี้ ยายแม่ก็ไม่รู้ว่าลูกชายหนีไปไหน เพราะตั้งแต่รับจ้างเผาหญ้าที่ใกล้เคียงแล้ว ไฟลุกลามไปไหม้เอาสวนเงาะเข้า ไม่สามารถจะดับได้ ก็หลบหนีไปไม่กลับบ้าน ไม่รู้ว่าไปไหน คุณละไมไม่สามารถจะยืนดูสวนเงาะไหม้ดำ ตายยืนต้นเป็นเถ้าถ่านต่อไปได้ จึงรีบจัดการไปแจ้งความ จับตัวคนร้ายที่เผาสวน ที่ทำให้ทรัพย์เสียหายมากมาย ทั้งเสียดายเงาะและโกรธแค้น ขอให้ตำรวจจับตัวคนร้ายที่เผาสวนเงาะมาให้ได้ ต่อมาไม่นาน ชายผู้นั้นก็ถูกตำรวจจับตัวมาได้ ตกเป็นจำเลยและถูกขังอยู่ที่สถานีตำรวจ ตำรวจเตรียมสอบสวนคดีเพื่อฟ้องศาล เมื่อหญิงชราได้มาหาเพื่ออ้อนวอน ขอความกรุณา ขอความเห็นใจ แต่คุณละไมไม่ยอมให้พบ เพราะไม่อยากพูดด้วย ด้วยอารมณ์โกรธแค้นยังมีมาก หญิงชราจึงผิดหวัง กลับไปเยี่ยมลูกชายที่โรงพัก และกลับไปบ้านด้วยความเศร้าโศก ได้พยายามมาหาคุณละไมหลายครั้ง แต่คุณละไมก็ไม่ยอมให้พบ ไม่ยอมพูดด้วย หญิงชรากลัวลูกชายจะต้องติดคุกติดตาราง คุณละไมมีจิตใจไม่สงบ คิดฟุ้งซ่านด้วยอารมณ์โกรธ เสียดายสวนเงาะที่ถูกเผาไม่หาย พยายามดับอารมณ์ทำจิตใจให้สงบ จึงหยิบหนังสือชุดกฎแห่งกรรมขึ้นมาอ่าน จิตใจก็ค่อยๆเข้าสู่ความปกติ ความโกรธแค้นก็ค่อยคลายลง ที่สุดก็นึกได้ว่า คนเผาก็ไม่ได้แกล้ง เมื่อคนไม่เจตนา เราจะเอาเขาเข้าคุกเข้าตาราง แล้วใช่ว่าสวนนี้จะกลับคืนมาอย่างเดิม มันก็ไม่มีอะไรมาชดใช้ให้ เพียงหาเช้ากินค่ำไปวันๆเท่านั้น ทั้งยังมีแม่อายุมาก เมื่อยิ่งคิดก็ยิ่งเกิดความเห็นใจขึ้นมา อารมณ์ที่โกรธแค้นก็ค่อยๆหายไป ความเมตตาสงสารกลับมาอยู่ในความรู้สึก เมื่อแม่ของคนเผาสวน ซึ่งเวลานี้ลูกชายแกเป็นจำเลยถูกขังอยู่ที่สถานีตำรวจ ได้พยายามเข้าพบคุณละไมเพื่อขอความเห็นใจ แต่คุณละไมไม่ยอมให้พบ หญิงชราก็ไม่ทิ้งความพยายามมาขอพบให้ได้ ครั้งหลังได้มาขอพบอีก คราวนี้คุณละไมไม่ได้หลบหนี ไม่ยอมพบหน้าเหมือนครั้งก่อน จัดแจงต้อนรับหญิงชราเป็นอันดี พูดอย่างคนคิดตกแล้ว ความขุ่นข้องหมองใจไม่มีเลย เมื่อเห็นหญิงชราก็นึกสงสาร หญิงชราพูดพลางร้องไห้พลางว่า ลูกชายของแกนั้นไม่ได้ตั้งใจจะเผาสวนเงาะ แต่เมื่อเผาหญ้าข้างสวนที่ใกล้เคียง บังเอิญลมพัดจัดก็ไปติดสวนเงาะของคุณละไมเข้า ลมแรงไม่สามารถจะดับได้ ก็รู้สึกเสียใจและตกใจ ไม่รู้จะทำอย่างไร บัดนี้ตำรวจเขาจับได้แล้วต้องเป็นจำเลย เวลานี้อยู่ในห้องขัง หญิงชรารำพันถึงลูกว่าเป็นคนหาเลี้ยง ถ้าหากขาดลูกชายแล้วก็คงอดตายแน่ เพราะตัวเองก็แก่แล้วทำอะไรไม่ไหว อยากจะขอความกรุณา อย่าเอามันเข้าคุกเข้าตารางเลย หญิงชราพูดพลางก็ร่ำไห้เป็นที่น่าสงสาร คุณละไมได้ฟังแล้วก็เกิดความสงสารเห็นใจ นึกว่าสวนเงาะไหนๆก็ไหม้ไปแล้ว กลับคืนมาไม่ได้ และชายนี้ก็ไม่ใช่เป็นคนเกะกะเกเร มีความกตัญญูเลี้ยงดูแม่เมื่อวัยชรา น่ายกย่องสรรเสริญ เราควรอโหสิกรรมให้ จะได้ไม่มีเวรกรรมกันต่อไป คิดแล้วจึงพูดกับหญิงชราว่า เอาเถิด ฉันเห็นใจยาย ฉันจะไปถอนแจ้งความที่สถานีตำรวจ เขาคงปล่อยตัว เพราะฉันเป็นเจ้าทุกข์ไม่เอาเรื่องแล้ว บัดนี้ฉันเห็นใจยาย ถ้าขาดลูกชายหาเลี้ยงจะลำบาก พูดแล้วก็หยิบธนบัตรออกมายื่นให้หญิงชราเป็นเงินสองร้อยบาท พลางพูดว่า เอาเงินนี่ ฉันให้ยายไปใช้ก่อน กว่าลูกชายจะกลับออกมาหาเลี้ยงต่อไป ประเดี๋ยวฉันจะไปถอนแจ้งความให้เขาปล่อยตัวลูกยายออกมา หญิงชราเกือบไม่เชื่อหูเชื่อตาตัวเองว่า คุณนายที่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ พูดว่าจะเอาลูกชายเข้าตารางให้ได้ บัดนี้ได้เปลี่ยนแปลงจิตใจตรงกันข้าม เหมือนเป็นคนละคน กลับมีแต่ความเมตตาปราณี ให้ความสงสารเห็นใจ หญิงชรารับเงินด้วยมือสั่นเทา แล้วก็ร้องไห้โฮออกมาด้วยความตื้นตันใจ คราวนี้มิใช่ร้องไห้เสียใจที่ลูกจะต้องติดคุกติดตาราง หญิงชราร้องไห้ออกมาเพราะความดีใจ ที่คุณนายไม่แต่จะถอนแจ้งความให้ ปล่อยตัวลูกชายเป็นอิสระ แต่ยังมอบเงินให้อีกสองร้อยบาท ซึ่งหญิงชราไม่เคยนึกฝันมาก่อน ฉะนั้นจึงเกิดความปิติยินดี ตื้นตันใจ ร้องไห้ออกมาต่อหน้าเจ้าของสวน คุณละไมก็เกิดปีติที่ดับอารมณ์ ดับความแค้น คิดฟุ้งซ่าน ความโกรธ ความอาฆาตลงได้ ก็เกิดความสงบ แม้จะเสียสวนเงาะไป เมื่อได้ให้อภัยและอโหสิกรรมแล้ว ก็ได้ค่าของใจสบายตอบแทน เป็นสิ่งที่ผู้กำลังมีความโกรธจะทำไม่ได้ง่ายนัก แม่ชีเล่าให้พวกเราฟัง ซึ่งอยู่ในที่นั้นหลายท่าน ทั้งพูดว่ากฎแห่งกรรมได้ทำประโยชน์ให้ทางภาคใต้ไม่น้อย ข้าพเจ้าก็ได้แต่เพียงยกมือขึ้น อนุโมทนาสาธุเท่านั้น เรื่องเล่าเรื่องนี้คงให้คติและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตกับท่านผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ หากมีบุญกุศลใดๆ อันเกิดจากการนำเรื่องนี้มาเผยแพร่ พึ่งขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่คุณทอเลียงพิบูล ท่านเจ้าของเรื่องและผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน และขอท่านทั้งหลายจงโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์และความสุข เช่นเดียวกับพึ่งพึงจะได้รับณการบัดนี้ด้วยนะคะ เรื่องต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไร ติดตามรับฟังกันได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ